The Spoon ช้อนทองคำ จุดเดือดความอร่อยทั้งนุ่มทั้งฟิน จนลิ้นละมุน ข้าว The Spoon ช้อนทองคำ 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างรายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทยของบริษัทเฮลิกรุ๊ปจำกัดที่จัดอันดับสตรีทฟู้ดไทยพร้อมกับยกระดับสตรีทฟู้ดไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก นำพาความสนุกโดยเป็กกี้ดรุณีและกอบสัญญารับหน้าที่พิธีหลากหลายความอร่อยกันตั้งแต่ต้นปีจากเหล่าบรรดาร้านสตรีทฟู้ดไทยกับเมนูอาหารที่นำมาแข่งขันในสัปดาห์นี้พบกับความอร่อยชั้นเลิศที่นุ่มจนลิ้นละมุนกับเมนู ข้าวขาหมู บอกเลยว่าทั้ง 4 ร้านคือร้านเฮียวัดขาหมูร้านข้าวขาหมูชาญเทคนิคร้านต้นตำรับ ร้านขาหมูตรอกซุง และร้านขาหมูฮ่องเต้เฮียซง ซึ่งแต่ละร้านต่างมีกลเม็ดเคล็ดลับ รวมถึงขั้นตอนการทำที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้ได้ขาหมูเลิศรสโดนใจคนกิน เรียกว่าแต่ละร้านต่างยกขบวนประชันกันล้นจานจริงๆทำเอาเหล่ากรรมการหลัก10คนและกรรมการทางบ้านอีก100คนชิมแล้วถึงกับยกนิ้วให้เลย แต่สุดท้ายแล้วความอร่อยของข้าวขาหมูร้านไหนจะถูกใจกรรมการจนได้รับช้อนทองคำช้อนที่2ไปครอง ติดตามลุ้นและชมการประชันฝีมืออาหารสตรีทฟู้ดทั่วไทยได้ในรายการ The Spoon ช้อนทองคำ 2025 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างวันศุกร์ที่วันที่ 7 มีนาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาทางรายการนี้เกิดจากความคิดของกิติกร เพ็ญโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเฮลิโคเนียจำกัดที่ต้องการผลิตรายการเกี่ยวกับอาหารที่เป็นรายการต้นฉบับในประเทศไทยขึ้น นอกเหนือจากรายการอาหารที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างนอกจากนี้ยังต้องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารในประเทศไทย และให้ความสำคัญกับร้านอาหารข้างถนนในประเทศไทย โดยในปัจจุบันมีเว็บไซต์และสื่อสังคมที่รวบรวมและแนะนำร้านอาหารข้างถนนเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีการจัดอันดับร้านอาหารข้างถนน มีเพียงการวิจารณ์ร้านอาหารโดยนักท่องเที่ยวเท่านั้น จึงผลิตรายการนี้เพื่อจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนให้ชัดเจนในรูปแบบการแข่ง The Spoon ช้อนทองคำเป็นรายการจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนในรูปแบบการแข่งขันตามประเภทเมนู โดยเริ่มต้นจากทีมงานจะนำรายชื่อร้านอาหารข้างถนนที่ได้รับการแนะนำจากเว็บไซต์และสื่อสังคมต่างๆมาคำนวณคะแนนความนิยม จนกระทั่งได้รวมสูงสุดจำนวนเมนูละ 50 ร้าน จากนั้นจะส่งคณะกรรมการหลักซึ่งมีทั้งหมดมากกว่า 50 คนเข้าไปชิมอาหารในร้านนั้นๆ เพื่อคัดเลือกร้านอาหารคุณภาพมากที่สุดในแต่ละเมนูเข้ามาแข่งขันในรายการเมนูละ 12 ร้าน โดยทุกร้านที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาแข่งขันในรายการ จะได้รับช้อนทองคำ1ช้อน การแข่งขันจะแบ่งออกเป็นเมนูละ 3 สายคือสาย A สาย B และสาย C โดยแข่งขันกันสายละ 4 ร้านตัดสินโดยคณะกรรมการซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ส่วน